Passive ของฮิลดาเมื่อโจมตีหรือใช้ skill ใส่เป้าหมาย จะทำการสร้าง stack ไว้บนหัวของเป้าหมาย ได้สูงสุดถึง 6 stack แต่ละ stack จะลดเกราะต้านเวทและกายภาพของเป้าหมายลง 3%เมื่อฮิลดาอยู่ในพุ่มจะเป็นการฟื้นฟู HP และเสริมพลังการโจมตี สามารถดูได้จากขวานที่เรืองแสงขึ้นมา การโจมตีที่ถูกเสริมขึ้นมานั้น จะเป็นการโจมตีแบบเส้นตรง 3 เส้น พร้อม slow ศัตรู skill ที่ 1 ของฮิลดาเมื่อกดใช้แล้วจะได้รับโล่และความเร็วการเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับการใช้ไล่ตามและหลบหนี skill ที่ 2 ของฮิลดาสามารถกดใช้ได้ 3 ครั้ง การกดใช้ครั้งแรกจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีใส่เป้าหมาย กดใช้ครั้งที่ 2 จะเป็นการโจมตีแบบกวาดทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยโดน damage ไปด้วย กดใช้ครั้งที่ 3 จะเป็นการผลักศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ skill ultimate จะเป็นการกระโดดสับใส่หัวศัตรูทำ mini stun และทำ damage แก่ศัตรูใกล้เคียง ยิ่ง passive อยู่บนหัวศัตรูเยอะเท่าไหร่ เมื่อเราสับ ulti ลงไปจะทำ damage มากกว่าเดิมสำหรับแนวทางการเล่นนะครับ พยายามเข้าไปป่วนป่า เข้าไปป่วนการฟาร์มของ jungle อีกฝั่งนะครับ ตัวเราเนี่ยเมื่ออยู่ในหญ้าจะเก่งมาก ดังนั้นพยายามล่ออีกฝ่ายให้มาสู้ในหญ้ากับเราครับ ซึ่ง skill 2กดได้ 3 ครั้งเนี่ยทำให้ต้นเกมเราค่อนข้างจะ strong กว่าฮีโร่ตัวอื่น ทางนี้การป่วนป่าช่วงเลเวลแรกๆนั้นก็ต้องระวังในฐานะผู้เล่น solo player นะ การที่เราไปป่วนป่าเขาถ้า jungle กับ mage เนี่ยไม่ตามมาช่วยเนี่ยจะทำให้เราโดนปิดโดย roam กับกลางเขานะ อาจจะทำให้เราตายแล้วก็ทำให้เสียรูปเกมไปสำหรับการที่จะหนีเวลาเขามาปิดเนี่ยก็พยายามวิ่งหนีออกมาแล้วแวะเข้าไปในพุ่มบ่อยๆครับจะได้เลือดเด้งขึ้นมา อย่างน้อยมันก็พอ sustain ได้นะรองเท้า roam เนี่ยเรียกได้ 2 อย่าง สีฟ้ากับสีแดง สีฟ้าเนี่ยจะทำให้มี damage เพิ่ม ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นแนวป้องกันมากกว่า รองเท้าที่ออกเนี่ยก็จะเป็นรองเท้ากันซีซีหรือไม่ก็รองเท้ากันกายภาพ ต้องดูแล้วแต่เกม item ชิ้นแรกที่ออกเนี่ยเป็น item หลักเนี่ยผมว่าเข็มขัดสายฟ้าคือดีมาก ถ้าออกได้เราต้องพยายามไปสู้เขาบ่อยๆเพื่อเก็บ stack แล้วตัวเราจะเก่งนะครับชิ้นที่2เนี่ยออกเป็นตัด heal ได้โล่ผู้พิทักษ์เนี่ยช่วยมาตัด heal ให้เวลาอีกฝั่งมีตัวแบบฮิลเยอะๆ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะออกเกือบทุกเกม item 3 ชิ้นหลังเนี่ยผมว่าแล้วแต่สถานการณ์ ในส่วนของ Emblem เนี่ยก็จะเป็น emblem tank ทั่วไปนะครับจะเอามาเป็นเร้าใจครับพรแห่งผืนป่า แล้วก็กระหน่ำไม่ยั้งครับส่วนตัวคาถาต่อสู้เนี่ยผมเอามาเป็นฟื้นฟูพลัง ต่อไปก็จะเป็นการให้รับชม gameplay นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดตอนเล่นนะ เกมนี้ฮีโร่อีกฝั่งก็จะเป็นไซคอบไลลาฮารุกาเอสเตตบาดัง ฝั่งเราจะเป็นฮิลดาจูชิน เฟนนีกวินนิเวีย แล้วก็มิยะ เริ่มเกมมาก็ช่วยป่าฟาร์มนะครับ แต่เกมนี้ผมออกรองเท้ามาเป็นรองเท้า roam เขียวนะ ซึ่งใช้ไม่ได้นะ ไม่มีประโยชน์กับเรานะ ผมตอนแรกผมอ่านแบบไวๆ ผมเข้าใจผิดต้องเปลี่ยนเป็นฟ้ากับแดงนะครับ เสร็จแล้วก็มา contest ตัว ลิโทตรงแม่น้ำนะ น่าเสียดายที่ป่าเราไปฟาร์ม buff นะ แล้วก็ mage เราไป gank บน เราเลยเสียลิโทนะ ไม่งั้นเราจะเวล2ไวกวนป่าได้ไวนะ พยายามเข้าไปป่วนป่านะ เพราะว่าป่าเนี่ยเวลาตีมอนป่าเนี่ยมันเสียเลือดเยอะนะ เราต้องไปกดดัน การที่เขามาอยู่กับเราสองคนเนี่ย คือเขาเสียนะ มันเป็น space ให้กับทีมเรานะ mage เราฟรี ดันกลางฟรี เขามาเสียเวลากับเราอยู่ ฟาร์มก็ฟาร์มไม่ได้ จริงๆ จังหวะนี้บาดังเขาต้องกลับมาช่วยนะ ถ้าเขามาปิดเนี่ยผมอาจจะตาย แล้วกลายเป็นว่าผมได้เลสตัวนี้ เท่ากับป่าเขาจะไม่เวล4 เวลาสู้เต่าเราก็จะเล่นง่ายขึ้น หลังจากนี้ผมก็จะทำการยึดป่าด้านบนทั้งหมด ยิ่งเราตัดตัวมอนป่าเนี่ยทำให้ป่าเขาฟาร์มไม่ได้เนี่ยเขาก็จะจน เวลก็น้อยทำให้ไป gank คนอื่นก็ยาก แล้วทีมเขาก็ต้องมานั่งไล่เราออกจากป่าด้วย
真の戦士は身を粉にしてでも大切なものを守り抜く。
Request backup. Gather at the turtle.
忘れるには前へ突き進むしかない。
Enemy has been slain. Enemy has been slain. Launch attack.
ご先祖様、答えをお導きください。
Well played. Killing spree. Request backup. Initiate retreat. Launch attack.
表現から来た勇者たちよ、先祖の名にかけて戦おう。
You have slain an enemy. Double kill.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Request backup. An ally has slain the turtle. Request backup. Request backup.
母上。
Mega kill. Well played. Launch attack. Your team destroyed a turret. Mega kill. An enemy has been slain. Double kill. Well played. Your team destroyed a turret. Killing spree. An ally has been slain. Launch attack. Initiate retreat.
Solo kill.
Unstoppable. Launch attack. Mega kill.
敵の血にまみれた斧が私の答えだ。
Request backup. Good game.
Why are you running? Why are you running?
An enemy has been slain. Request backup.
Solo kill.
Attack the turtle. Attack the turtle. Battle spell in cooldown.
真の戦士は身を粉にしてでも大切なものを守り抜く。
Unstoppable! Unstoppable! Launch attack!
新えられた名を汚すようなことはしない。
Ult is not ready.
愛する者がいるからこそ戦士は強くな れる。
An ally has slain the turtle. Monster kill. Monster kill. Double kill. Double kill. Legendary! Your team destroyed a turret. Shut down. Your team destroyed a turret.
จังหวะนี้ที่ผมเลือกไม่ไปเป็นเพราะว่า spell เราไม่พร้อมแล้วเลือดผมก็ low นะ
Killing spree. Double kill. Shut down. Triple kill.
ถ้า creep lane ไหนเนี่ยเลยกลางแม่น้ำเนี่ยให้ไปกัน creep ด้วยถ้าไม่มีเพื่อนมารับนะเพราะว่าไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเรื่องกระแส creep เราอาจจะเสียป้อมฟรีจากการโดนบังคับ fight object ได้เลย สมมุติมี fight Lord แต่ creep เราเสียเปรียบอยู่ เราก็ต้องเลือกระหว่าง อาจจะส่งคนกลับไปกันบ้าน แล้วก็มีคนเฝ้า object ก็คือหลอดนะเท่ากับว่าจำนวน fight เขาอาจจะเป็นทีม 5 อยู่ตรงหลอดแต่เราเนี่ยส่งคนกลับบ้านไปคนหนึ่งถึง2คนเพื่อกันบ้าน เราก็จะเป็น fight 4ต่อ 5 หรือ 3 ต่อ 5ทำให้เราเสียเปรียบนะอันนี้สำหรับทุกเลนนะครับก่อนที่จะทำอะไรกรุณาเคลียร์เลนตัวเองหรือเลนใกล้ๆของคุณก่อน ไม่งั้นคุณจะเสียเปรียบเรื่องกระแส creep และทีมก็จะเหนื่อย
氷原から来た勇者たちよ、先祖の名にかけて戦おう。
Legendary! Double kill.
Solo kill. AoE. Launch control.
Triple kill. Wiped out. Launch attack! You destroyed a turret.
一族を守れる力が欲しい。
An ally has slain Lord. Your team destroyed a turret.
Shut down. Initiate retreat. Okay.
過去を忘れるには前へ突き進むしかない。
Superb control. Superb AoE. An enemy has been slain. Double kill.
真の戦士は身を粉にしてでも大切なものを守り抜く。
Your team destroyed a turret.
一族を守れる力が欲しい。
Team destroyed a turret. Mega kill. Victory!
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะแนวการเล่นฮิลด้านะครับเกมนี้ผมทำ damage ไป 20%แล้วก็แทงไป100,000นะครับ อยากให้แนะนำแนวทางการเล่นของ support ตัวอะไร เป็นตัวต่อไปก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ